อะไรชา
เอาละเรามาเริ่มกันต่อ
กูว่าที่กูง่วงเพราะกูดมกลิ่นนี่เยอะวะ
เดี๋ยว พอดีเดียวมันกลัวนะฮะมันก็เลยเล่นให้ไม่ได้ เราก็เลย เราจะต้องให้พวกเขาเข้ามาใกล้ๆเราอีกหน่อยนะฮะ การที่ให้พวกเขาไปห่างจากเรา เราจะต้องเก็บของค่อนข้างที่จะ ประเด็นคือถ้าเขาเข้ามาแล้วใช่ไหมทุกคน นี่ แล้วก็เอา ถ้าเกิด เขายังมีความพยายามที่จะเข้ามาหาเรา เราก็อย่าไปเกรงกลัวเขา เพราะเราถูกจ้างมาให้ช่วยหมู่บ้านนี้นะฮะ จริงๆเขาจ้างเรามาให้ช่วยหมู่บ้านนี้ เจ๊มึงวิ่งวะเกินไปแล้ว ตามที่หัว ไปว่าด่านนี้เหมือนมันให้เราใช้ลูกซองนะ สวยเลยครับ ต่อมันเจ้าพ่อแห่งการ เฮ้ย ซอมบี้ยังไม่หมดเหรอ โอ้มีใครด้วยนะฮะ เดี๋ยว แล้วลุงแกไปทำอะไรข้างบนวะ ตายไหมลุง ตกสักหัวทิ่มเลย นี่คือการเล็งปืน นี่ เราเล่นระดับไม่ใช่ง่ายๆนะต้อง เหมือนว่าลำกล้องเราจะไปไม่ถึง ลุง เราต้องไปดูลุงนะว่าลุงเฮ้ยลุงตายเลยเหรอ ลุง ลุง โอเคนะฮะ ตอนนี้หมู่บ้านนี้ก็เป็นของเราอย่างสมบูรณ์แบบ เดี๋ยว เปิดข้างล่างไม่ได้หรอ หมู่บ้านที่เป็นของเรา ไอ้ภาคนั้นคือแบบว่า ตกใจไง ไม่งงไม่ฟ้ามันละ รูปภาพนี้มันต้องมี อะไร โอ้ เป็นที่นี่เอาบันไดวางได้ยังไง เราจะไปดูสิ่งที่เราน่าจะฟาร์มได้ ไม่มีแล้ว มันไม่มี ไม่มีที่ฟาร์มแล้ว ไปดีว่า ไปบ้านหลังไหนวะนี่บ้านหลังเนี้ย วันนี้ผมเอากุญแจมาด้วยนะฮะ ว้าวเจอที่ save เดี๋ยวค่อยเอาคลิปไปต่อกันแล้วกัน เจอที่ save เราจะฟาร์มให้ ฟาร์มหมดแล้วด้วย โอเค save แล้วจบ EP